คนครับผมครับ มื้อนี้พามากินข้าวแลงครับน้ำบาวสมยงค์ครับมื้อนี้ได้ เอาหมหอยครับใส่อีกับปูนาครับ ครับผู้บ่าวที่บ้านกินอาหารพื้นบ้านครับแซ่บๆครับผมมื้อนี้ ส่วนคำครับ ทอด ปลาเข็งครับปลาเข็งปลาข้าวน้อยครับ จากสูบปลามาครับเจียวกะปิมาครับสุขคนทุกคนครับกินข้าวกินน้ำน้ำกันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเด้อที่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ครับผม วันนี้พามากินข้าวแลงครับ อืม รสชาติดีครับอืม หอม กับปูหน้าหน่อย มันมันครับทุกคน กำลังมันยางหลายเลยครับวันนี้ครับ อืม ครับครับ อากาศหนาวๆช่วงนี้ครับ กินอาหารร้อนๆนะครับ ร่างกายจะได้อบอุ่น